สินเชื่อในวันนี้นะครับมาแรงมากนะครับ เพราะว่าเขาไม่เช็คบูโรเขามีตัวตนจริงนะครับ ถูกกฎหมายนะครับ ช่วงนี้อาจจะเห็นนะครับในช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok กันนะครับผม อีกทั้งนะ สินเชื่อไม่เช็คเครดิตบูโรเขามีให้เลือกทั้งแบบยืมเงินเดือนตัวเองก่อนล่วงหน้า หรือจะเป็นสินเชื่อฉุกเฉินนะครับ แล้วก็มีประเภทอื่นอีกนะครับ ข้อดีของแบรนด์นี้เขานะครับก็คือค้างชำระเครดิตบูโรก็กู้ได้ เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ รู้จักเขานะครับ แล้วก็จะมีความรู้ทางการเงินด้วยครับ ไปไปมามาจะทำให้เรามีเงินเก็บออมด้วยอีกต่างหาก ยังไงเรามาทำความรู้จักเขากันในคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ ช่องสาระดีๆเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนติดตามในครั้งต่อไปครับ สินเชื่อในวันนี้นะครับเขามาแรงมากนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่เครดิตบูโรนะครับ เขามีชื่อว่า No Bureau ครับ แล้วเขาเป็นใคร มีอะไรบริการบ้าง มาดูกันครับ โนบูโรนะครับเขาเป็นบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับด้านสังคมเพื่อการเงินนะครับ ที่เขาตั้งใจจะสร้างแพลตฟอร์มนะฮะสวัสดิภาพทางการเงินที่เข้าถึงพนักงานระดับปฏิบัติการ และก็ผู้มีรายได้น้อยนะครับ แล้วก็ให้ความรู้คู่เงินทุนนะครับ เปลี่ยนเรื่องที่ดูยากน่าเบื่อให้เข้าใจง่ายครับ อันนี้ผมชอบมากเลยคอนเซปต์นี้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสร้างพฤติกรรมใหม่ๆนะครับ ซึ่งอาจจะจบด้วยการปลดหนี้ได้สำเร็จ ใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เขาได้นะครับ สะกดว่า www.noburo.co นะแค่นี้นะ .co พอเข้าไปแล้วนะครับ หน้าแรกจะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะเจอคอนเซปต์เขานะครับ มั่งมีสุขนะครับ ทุกเรื่องการเงินนะครับ สวัสดิการพนักงาน พิชิตหนี้มีเงินแสนครับผม พอเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ก็จะเจอในเรื่องของ mobile application ครับ ในส่วนที่จะเป็นลูกค้าเขานะครับ มีทั้งในลักษณะองค์กรและก็พนักงาน โนบูโรของเขานะครับ ควบรวมสินเชื่อแก้หนี้ training ความรู้นะครับ แล้วก็พฤติกรรมทางการเงินไว้ในแอปพลิเคชันเดียวเลยครับ สามารถหาโหลดได้นะครับ ถ้า Android ก็ที่ Google Play นะครับ แล้วก็ถ้า Apple นะครับ ก็ที่ App Store ครับ ทั้งนี้มาเข้าเรื่องเลยนะครับ พอ Pepper หันมาดูที่เขาให้บริการอะไรบ้าง เขามีให้บริการแอปพลิเคชันเวิร์กช็อปทางการเงินยังไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวที่ผู้ชมน่าจะสนใจคือตัวนี้ครับ เงินเดือนล่วงหน้าไร้ดอกกับสินเชื่อฉุกเฉิน และเขายังมีภารกิจพิชิตหมื่นด้วยนะครับ เป็นสินเชื่อพิเศษออกมาของเขานี่แหละ แล้วก็ภารกิจพิชิตแสนออมลุ้นรวยก็มีครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดในรายละเอียดของเงินเดือนล่วงหน้าไร้ดอกนะครับกับสินเชื่อฉุกเฉินนะครับว่าเขามีรายละเอียดยังไงนะครับและอัปเดตยังไงนะครับแล้วบริษัทของเราจะเข้าร่วมเขาได้ยังไงนะครับ มาดูตัวแรกกันนะครับ สินเชื่อเบิกเงินเดือนล่วงหน้านะครับ เอาจุดเด่นของเขาตามชื่อเลยนะครับ ก็คือสินเชื่อที่เบิกเงินเดือนล่วงหน้านะครับ ก็คือเหมือนกับเรายืมเงินเข้ามาแหละ พอเงินเดือนเราออกเขาก็จะหักบัญชีออกไป มีประวัติค้างชำระหรือที่เราเรียกติดปากว่าติดบูโรเนี่ยก็เข้าร่วมได้ และก็ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ พนักงานรายวันสามารถรับสินเชื่อตัวนี้ได้สูงสุด 50% ของรายได้ปัจจุบันนะครับ ส่วนพนักงานประจำนะฮะสามารถเบิกล่วงหน้าได้สูงสุดตามวันที่ทำงานครับ โดยเงื่อนไขการสมัครตัวนี้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Noburo อย่างแรกเลยอันนี้สำคัญมากครับเขาบอกว่าสำหรับพนักงานบริษัทที่เป็น partner กับ Noburo เขาเท่านั้นนะครับ เราสามารถสอบถามรหัสบริษัททาง Line แอดเขาได้นะครับ address นะครับ @noburo1 ครับก็สะกด address นะครับ noburo noburo 1 ครับผม เบิกถอนขั้นต่ำ500 บาท ตามจำนวนเงินที่ทำงานจริงในแต่ละเดือน หรือ 50% ของรายได้ปัจจุบันสำหรับพนักงานรายวันนะครับ ส่วนการชำระคืนง่ายๆเลยนะครับ เขาบอกว่าชำระคืนผ่านการหักบัญชีเงินเดือนนั่นเองนะครับ ของยอดเงินคงเหลือครับ แต่ว่านะครับ เขามีค่าบริการด้วยนะครับ คล้ายๆ ค่าธรรมเนียมนี่แหละ ค่าบริการเขามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ค่าแอปพลิเคชันสำหรับใช้สินเชื่อ Noburo นะครับ 30 บาทต่อเดือนไม่รวม VAT อันนี้เขาจะคิดค่าบริการเฉพาะตอนที่เรายังมีสินเชื่อกับเขาอยู่นะครับ จนกว่าว่าสินเชื่อจะหมดวงเงินครับ 2นะครับ ค่าอากรสแตมป์และค่าโอนตามจริงนะครับ 3นะครับ ค่าธรรมเนียมการเบิกถอน 25 บาทนะครับ ต่อยอดเบิกถอนทุกๆ 1,000 บาท ขั้นต่ำ 25 บาทนะครับ หรือตามเกณฑ์ของบริษัท สินเชื่อตัวนี้เขาบอกสมัครง่ายเพียง 3 ขั้นตอน 1 นะครับ โหลดแอป Noburo กรอกข้อมูลการเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนรหัสบริษัทก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็สอบถามทาง Line แอดเขาได้นะครับ 2 นะครับ กดสมัครสินเชื่อนะครับ เบิกเงินเดือนล่วงหน้า พร้อมกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน 3. ยืนยันตัวตน รอการอนุมัติจากเจ้าหน้าที่ แล้วก็รอรับเงินเข้าบัญชีได้เลยนะครับ 3 ขั้นตอนสั้นๆ ง่าย ๆ นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งสินเชื่อที่น่าสนใจของเขาก็คือสินเชื่อฉุกเฉินนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อฉุกเฉินตัวนี้เขานะครับ ก็คือวงเงินสูงสุด 1 เท่าของฐานเงินเดือน หรือตามเกณฑ์ของบริษัท ส่วนดอกเบี้ยนะครับ 15%ต่อปี หรือคิดเป็น 1.25%ต่อเดือน เป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีประวัติการค้างชำระหรือติดบูโรก็เข้าร่วมได้ และก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับ จะคล้ายๆกับสินเชื่อตัวเมื่อกี้เลย ส่วนเงื่อนไขการสมัครของตัวนี้เขานะครับ ข้อแรกเหมือนตัวเมื่อกี้เลยครับ ก็คือสำหรับพนักงานบริษัทที่เป็น partner กับ Noburo เท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถเช็คบริษัทได้ทาง Line แอดเมื่อกี้ครับ 2นะครับต้องผ่านการทดลองงานแล้วครับ หรือตามเกณฑ์ของบริษัทเขาครับ 3นะครับเบิกถอนขั้นต่ำ500 บาท หรือตามเกณฑ์บริษัทครับ ส่วนการชำระคืนนะครับ ตัวนี้ เขาจะชำระคืนผ่านการหักบัญชีเงินเดือนเช่นกันนะครับ 10% ของยอดเงินคงเหลือ ส่วนค่าบริการเขานะครับจะเป็นค่าแอปพลิเคชันนะครับสำหรับใช้สินเชื่อผ่านบริการ No Bureau 30 บาท ต่อเดือนไม่รวม VAT โดยจะคิดค่าบริการจนกว่าสินเชื่อจะหมด ส่วนค่าอากรสแตมป์และค่าโอนนะครับก็มีตามจริงนะครับเขาบอกว่าสินเชื่อฉุกเฉินเนี่ยจะเหมาะกับพนักงานประจำที่ติดปัญหาระยะสั้นนะครับแล้วก็มีวงเงินไม่สูงนะครับซึ่งถ้าต้องการวงเงินที่สูงขึ้นนะครับเขาบอกว่าก็ต้องไปสินเชื่อตัวต่อไปนะครับเป็นสินเชื่อภารกิจพิชิตหมื่นนะครับอีกทั้งยังมีสินเชื่อภารกิจพิชิตแสนอีกนะครับซึ่ง2สินเชื่อภารกิจนี้จะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับแต่บอกคร่าวๆเลยจะเป็นเรื่องของเราต้องทำตามเงื่อนไขของเขานะครับถึงจะได้วงเงินที่ใหญ่ขึ้นครับซึ่งไอ้เจ้าเงื่อนไขเขานะครับเป็นการฝึกวินัยนะครับในการใช้จ่ายนะครับแล้วก็แสดงหลักฐานให้กับเขานะครับซึ่งถ้าผ่านเกณฑ์เนี่ยเขาก็จะให้วงเงินเราที่สูงขึ้นครับเชื่อว่าดูจบมาถึงตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยแค่คำถามเดียวเฮ้ยแล้วบริษัทเราเป็น partner กับ No Bureau เขาหรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยอย่างที่บอกว่าเช็คกับทาง Line แอดนะครับ Line @noburo 1นะครับผมแล้วเผอิญผมไปเห็นคลิป TikTok นะครับของรู้สึกผู้บริหาร No Bureau นี่แหละนะครับเขาบอกว่าถ้าบริษัทคุณยังไม่ได้เป็น partner ของ No Bureau นะครับแล้วเราเป็นพนักงานในบริษัทใช่ไหมครับเราสามารถไปแจ้งเรื่องที่ฝ่าย HR ก็ได้นะครับหรือฝ่ายสำคัญของบริษัทนะครับว่าแนะนำว่าให้ทางบริษัทเนี่ยเข้าร่วมกับทาง No Bureau ได้ไหมนะฮะซึ่งมันจะเป็นบริการดีๆนะฮะที่จะให้บริการสินเชื่อกับพนักงานในบริษัทที่เป็น partner กับ No Bureau เขาครับพอโอเคได้เรื่องแล้วใช่ไหมครับก็ให้ติดต่อไปที่ทาง No Bureau ได้เลยนะครับซึ่ง Head Office เขานะครับจะอยู่ที่แถวสะพานสูงวังทองหลางกรุงเทพนี่เองครับผมมีเบอร์โทรด้วยครับ098 274 3550 แล้วก็ 02 080 3965 ครับผมสินเชื่อในวันนี้นะครับน่าจะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ติดบูโรนะครับแต่อาจจะมีข้อจำกัดในบางเรื่องใช่ไหมครับไม่ว่าในเรื่องของต้องเป็นพนักงานรายวันหรือพนักงานประจำนะครับอาชีพอิสระกับธุรกิจส่วนตัวน่าจะยังไม่รับนะครับแล้วก็ในเรื่องของบริษัทที่เข้าร่วมโครงการ partner เขานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมกันมานะครับบ๊ายบายก่อนครับสวัสดีครับ